ทีนี้การภาวนาปฏิบัติ มีหลายคน มีความสงสัย แต่ทำไมจะมีความสงสัย เพราะอุบายการที่แนวทางปฏิบัตินั้นเราได้ยินได้ฟังกันมาหลายแห่งหลายหน อีกไปแห่งหนึ่งก็ว่าอีกอย่างหนึ่งไปแห่งหนึ่งก็ว่าอีกอย่างหนึ่ง ไปหลายแห่ง10 แห่งก็ความแตกต่างกันในอุบายการภาวนาก็แตกต่างกันไป แต่ความเข้าใจที่พวกเราเข้าใจกันอยู่ส่วนใหญ่ ที่มีความเข้าใจว่า ต้องทำสมาธิให้จิตสงบเสียก่อน จึงจะเกิดปัญญา มีความเข้าใจของเราส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น เหมือนกับว่าถ้าจิตไม่เป็นสมาธิ ไม่มีความสงบแล้วนะ ใช้ปัญญาไม่ได้ มีความหมายเป็นอย่างนี้ แต่ที่จริงการภาวนาปฏิบัติการใช้ปัญญาก่อนนั้นเป็นของถูกต้องมาครั้งพุทธกาล ในครั้งพุทธกาลนั้นพระพุทธเจ้าสอนพุทธบริษัทจำนวนหลายหมื่นหลายแสนหลายร้อยคน นับไม่ถ้วน ทีนี้ทุกคนที่เข้ามาฟังเทศน์ฟังธรรมของพระพุทธเจ้านั้น เมื่อทุกคนที่เข้ามาแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนว่าทุกคนให้ทำสมาธิก่อนแต่อย่างใด เมื่อเข้ามาถึงแล้วพระองค์ก็สอนเรื่องการพิจารณาธรรมะ ให้บุคคลมีความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักสัจธรรม คือหลักความจริง ให้ทุกคนมี การใช้ปัญญาให้รอบคอบในเหตุในผล ให้รู้จักการคุ้นคิดให้รู้จักการพิจารณา ในการใช้ปัญญา พระพุทธเจ้าเทศธรรมะบทไหนลงไป ก็ให้ทุกคนทำความเข้าใจให้ถูกต้องในธรรมะบทนั้นๆนี่อันดับแรกพระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้น คือการทำให้จิตตัวเองมีความเข้าใจอันถูกต้องเรียกว่าสัมมาทิฏฐิ ถ้าหากว่า คนมีความเห็นที่ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิแล้ว อันดับต่อไป เราจะทำอะไรก็ได้ทีนี้เราจะรักษาศีล เราจะนั่งสมาธิ คนทำได้ มันเป็นการผิดพลาด เพราะอะไรเพราะมันเป็นสัมมาทิฏฐิความเห็นชอบหรือปัญญามาก่อนแล้ว ในการวางพื้นฐานแนวทางปฏิบัติเราต้องอาศัยความรอบคอบความรอบรู้ในเหตุผล รู้จักใช้ความคิดของตัวเอง ปัญญาที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้แหละเอามาใช้ก่อน มาวางพื้นฐานแนวทางปฏิบัติให้มันถูกต้องก่อน เมื่อวางพื้นฐานตรงนี้ให้ถูกต้องแล้วนี่ สิ่งอื่นที่ทำต่อไปก็มีการถูกต้องทั้งหมดมันเป็นสัมมาต่อๆกันไป นี่ว่าจะว่าสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวก็ดีทั้งหมดนี้มันเป็นสัมมาต่อเนื่องกันทั้งหมด เพราะอะไรเพราะปัญญาความเห็นชอบเป็นสัมมามาแล้วในเบื้องต้นนั่นเอง ในแต่ความเพียรต่างๆหรือการทำสมาธินโยบายต่างๆก็เป็นความเพียรที่ชอบเป็นสมาธิที่ชอบทั้งหมด นี่คือว่า อุบายแนวทางขั้งพุทธกาลสอนกันมาอย่างนั้น ทุกคนที่มีมาในสมัยนั้นน่ะมีปัญญาด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าคนประเภทไหนระดับใดไม่ว่าคนเศรษฐีกระดุมพีคนกำพร้าอนาถาทั้งหมดมีปัญญาด้วยกันทั้งนั้น แต่ปัญญาเป็นปัญญาขั้นพื้นฐานเป็นปัญญาขั้นโลกิยะตามพื้นฐานโลกธรรมดาทั่วไป แต่ปัญญาขั้นพื้นฐานตัวนี้ก็มีประโยชน์ เป็นแนวทางที่เป็นไปได้ในมรรคในผล ไม่ใช่ว่าจะภาวนาหามรรคหาผลแต่ถ่ายเดียว มันต้องวางพื้นฐานแนวทางการปฏิบัติความเห็นให้ถูกต้องในเบื้องต้นนี่แหละ เหมือนกับว่าเราปลูกมะม่วงลงต้นหนึ่ง ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็นผลขึ้นมาทีเดียวมันต้องรักษาลำต้นขึ้นมา จากต้นเล็กเป็นต้นใหญ่ ถึงต้นใหญ่แล้วก็แก่เต็มตัวของมันพอจะออกลูกออกผลได้มันก็ออกมา แต่ลูกผลมันออกมาแล้วทีนี้ มันออกมาจากอะไรออกมาจากลำต้นของมันนั่นแหละเป็นต้นเหตุ จากรากจากเปลือก จากกิ่งก้านสาขาทุกขณะ ออกมามันเป็นผล มันเกี่ยวเนื่องกัน มันเป็นผลออกมาแล้วเนี่ยจะให้มันเป็นสุขทีเดียวก็ไม่ได้อีกมันก็ต้องคอยจังหวะให้มันใหญ่เติบโตขึ้นไปใหญ่ขึ้นไปแก่เต็มสารนั่นก็ต้องสุก เมื่อมันสุกกันได้เนี่ยรสชาติมันจะเปลี่ยนแปลงไป รสเปรี้ยวที่มีอยู่ก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นรสหวานขึ้นมา รสหวานมาจากอะไร รสหวานเกิดขึ้นจากความพอตัวของมะม่วงที่มันแก่แล้ว นี่ฉันใด การภาวนาปฏิบัติการใช้ปัญญาพิจารณาธรรมะ เราก็ต้องวางพื้นฐานในเบื้องต้นเรียกว่าปัญญาความเห็นชอบเนี่ยว่าให้มันตรง ให้มันถูกต้องเรียกว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ถึงจะเป็นปัญญาขั้นโลกิยะก็ตามพื้นฐานในเบื้องต้นนี่เป็นแนวทางที่ดี ปัญญาขั้นโลกีเนี่ยเป็นพื้นฐานของปัญญาโลกุตระ นี่ว่าเป็นพื้นฐานของวิปัสสนา เป็นพื้นฐานของวิปัสสนาญาณด้วย คำว่า วิปัสสนา กับปัญญาขั้นพื้นฐานเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกัน แต่คำสมมุติมันต่างกัน เหมือนกับเราคนคนเดียวกัน เราคนเดียวเนี่ย สมัยที่เราเป็นเด็กอยู่ในเบาะ ก็ว่าเด็ก เรียกว่าละอ่อนอยู่ในเบาะในเป เมื่อเราเป็นเด็กขึ้นมาในช่วงไปได้วิ่งได้ตามถนนหนทางก็ว่าเด็กเล็กเด็กน้อย เมื่อเราใหญ่ขึ้นมาเป็น อายุ16 17 ปีขึ้นมาก็เป็นหนุ่มเป็นสาว คำว่าหนุ่มสาวหายจากเด็กไป ไม่ใช่เด็กนะก็เป็นหนุ่มสาว คนคนเดียวนั่นแหละแต่ต่อมาก็ใหญ่เป็นคนเฒ่าคนแก่ขึ้นมา มันต่อกันมาตั้งแต่เป็นเด็กนะคนแก่คนนั้น แต่คนคนเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าสมมุติกันมาต่างๆกันตามเหตุการณ์ที่ธาตุขันธ์ดินเปลี่ยนแปลงไป มีคำสมมุติพูดกัน ทีนี้ปัญญาก็เหมือนกัน ปัญญาขั้นพื้นฐาน ปัญญาในวิปัสสนาก็ดี เป็นคำสมมุติพูดตามปัญญาขั้นละเอียดขั้นหยาบต่างกันเท่านั้น ถ้าปัญญาขั้นหยาบธรรมดา ยังไม่สามารถจะละอาสวะกิเลสทั้งหมดไปสิ้นไปได้แต่ก็เป็นปัญญาที่มีความเห็นที่ถูกต้อง มันเป็นปัญญาธรรมดา ส่วนปัญญาขั้นสูงต่อไปเป็นปัญญาที่ละอาสวะกิเลสไปตามความสามารถของปัญญาพื้นฐานขั้นนั้นไป ถ้าปัญญาขั้นละเอียดจริงๆขั้นสูงสุดนะว่า ตัววิปัสสนาญาณ มันเป็นปัญญาที่ละกิเลสได้เป็นพระอริยเจ้า มันจะมีระดับปัญญาขึ้นไปอย่างนี้เรื่องปัญญา เราจะไปคอยเอาปัญญาขั้นสูงสุดไม่ได้ มันต้องคอยทำสร้างพื้นฐานปัญญาตัวนี้ไป ให้มันไต่เต้าขึ้นไปเป็นลำดับลำดับ มีงานทางธรรมะก็เป็นอย่างนี้ เรื่องเสียแต่ว่าบุคคลผู้มีนิสัยขิปปะพิญญา ถ้าผู้มีนิสัยขิปปะพิญญาแล้วเนี่ย ท่าน ฟังธรรมพระพุทธเจ้าสุริยะสั้นๆ เขาก็สามารถบรรลุมรรคผลไปได้ ตามนิสัยปรารถนาของเขาที่สร้างมา เรียกว่าอุคติตัญญู แต่คนบางคนคนบางกลุ่ม นิสัยปรารถนาเขายังไม่ถึงขนาดนั้น เขาก็ต้องอาศัยฟังธรรมพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปภาวนาปฏิบัติไกลคุ้นคิดพิจารณาธรรมะอยู่เสมอๆเพื่อให้จิตใจเขามีความแก่กล้ามีปัญญามีความฉลาดเกิดขึ้นทีหลัง ในสุดท้ายเขาก็บรรลุมรรคผลเหมือนกัน นี่เรียกว่าการใช้ปัญญาอบรมจิตใจ ทำไมจึงอบรมจิตใจเพราะใจเรายังไม่รู้เหตุรู้ผลไม่รู้ดีรู้ชั่วไม่รู้จักผิดรู้จักถูก ไม่รู้ว่าอะไรเป็นสัมมาทิฏฐิ ไม่รู้อะไรว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันต้องอาศัยปัญญาเนี่ยอบรมจิตใจให้มีความเห็นชอบตามหลักเหตุผลตามหลักความเป็นจริง การใช้ปัญญาก็ว่าให้จิตเรามีความรู้ความฉลาด ทางปัญญา มันก็เราสอนเด็ก สอนลูกสอนหลานพวกเรา ถ้าจะปล่อยให้เด็กเรา บ้านเราอยู่ตามธรรมชาติของเขาแล้วเนี่ยเขาจะไม่อ่านได้เขียนออก อ่านหนังสือไม่เป็น ถ้าเราฝึกสอนเขาอยู่บ่อยๆเขาก็รู้จักวิธีการเขียนการขีดการอ่าน ในการงานต่างๆเข้าใจ พอเราสอนเขา นี่ชั้นไหนเรื่องจิตใจเราถ้าหากว่า เราไม่สอนเขา ความฉลาดของจิตใจมันก็ไม่มี อยู่ตามธรรมชาติของจิตที่โง่เง่าเต่าตุ่น หาความฉลาดทางปัญญาไม่มีความเฉียบแหลมไม่มี ยังอยู่ตามภาษาของจิตธรรมดาธรรมดาเอง นี่การภาวนาปฏิบัติมันมุ่งว่าใช้ปัญญาอบรมจิตสอนจิตให้รู้จักตามเหตุตามผลตามหลักความเป็นจริง ว่าอะไรเกิดขึ้นเป็นอย่างไรตั้งอยู่อย่างไรและดับไปเป็นอย่างไร นะพระพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ว่าสิ่งใดที่เกิดขึ้น สิ่งนั้นย่อมมีการดับไป ดังพระอัจฉริยเทศน์แห่พระสารีบุตร เพียงสั้นๆว่า ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุดับเพราะเหตุนั่นนี้เป็นต้น เพียงเท่านี้ถ้าผู้มีปัญญาที่ฉลาดแล้วก็สามารถรู้ได้ บรรลุธรรมได้ ธรรมทั้งหลายที่พระพุทธเจ้ากล่าวทั้งหมดนั้นในหนังสือไตรปิฎก พระพุทธเจ้าได้ เอามาจากธรรมเป็นของเก่าเอาเรื่องของเก่ามาเทศอบรมสั่งสอน พุทธบริษัทในสมัยนั้นให้รู้จักตามเป็นจริงแต่ของเก่า เพราะเดี๋ยวนี้เราหลงโลกหลงสงสารทุกวันนี้หลงอะไรหลงตามของเก่าที่มีอยู่ มันมีของใหม่มาจากไหนของเก่าเท่านั้น ดังที่คนสมัยก่อนๆเคยเกิดเคยตายมาแล้วนะครับของเก่า คนยุคไหนสมัยใดก็ตาม เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วนะย่อมมีความทุกข์ ย่อมมีความไม่เที่ยงในตัวเอง ย่อมมีความเดือดร้อนในตัวเอง ทุกคนย่อมมีการเปลี่ยนไปมีการพลัดพรากจากกันไป ทั้งสิ้น นี่ของเก่า ทุกคนก็มีราคะทุกคนก็มีตัณหา ทุกคนก็มีความโลภความโกรธความหลง นี่ก็เป็นของเก่า ธรรมะที่เป็นของเก่าอย่างนี้เลย พระพุทธเจ้ามาสอนพุทธบริษัทในสมัยนั้นซ้ำๆซากๆหลายครั้งหลายหนนับไม่ถ้วนเป็นมนไม่จบ ก็เพื่อให้บุคคลนั้นรู้ตามของเก่า กิเลสในคนยุคนั้นกับยุคนี้เหมือนกันไหมเหมือนกัน แต่ว่าความโลภก็เหมือนกันความโกรธก็เหมือนกันความหลงก็เหมือนกัน ราคะตัณหาความรักความใคร่ก็เหมือนกันทั้งนั้น นะสิ่งที่เป็นของเก่าเหล่านี้เลยพระพุทธเจ้าสอนธรรมะแต่เบื้องนั้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่มีการ จืดจาง มีความคงเส้นคงวาอยู่ตลอด เพราะทุกอย่างมันควบคุมจักรวาลโลกไปทั้งหมดแล้ว ทุกคนที่เกิดมาในโลกนี้ มันมีธรรมชาติอยู่ในตัวของมัน ถึงว่าคนนั้นจะไม่มีการศึกษาธรรมะก็ตามแต่ก็เขามีธรรมประจำตัวของเขา มีธรรมชาติที่มีอยู่ ถึงคนนั้นจะถือศาสนาคริสต์อิสลาม หรือไม่นับถือศาสนาใดก็ตาม เมื่อทุกคนเกิดมาแล้วต้องมีธรรมประจำตัว ถึงว่าคนนั้นจะรู้หรือไม่รู้ก็ตามธรรมมันก็ยังมีอยู่ ธรรมคืออะไรคือความจริงคือว่าสัจธรรม นี่ว่าสัจธรรมคือความจริงเหล่านี้แหละ มันยังมีเปิดเผยทุกชาติทุกมุมโลกคนที่เกิดมาแล้วจะเป็นไปอย่างนี้ นี่เรียกว่าธรรมเรียกว่าธรรมชาติที่เป็นเองที่มีอยู่ประจำโลกนี้ พระพุทธเจ้าตรัสลงไปคำเดียวเท่านั้นมันครอบจักรวาลโลกทั้งหมดเลย นี่คือความจริง ให้บุคคลมารู้เห็นความจริงที่เป็นของเก่านั่นแหละ พิจารณาของเก่าที่มีอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ล่วงเลยลงไปถึงอดีตก็ยังได้ว่า เรื่องเป็นมาของคนเราในอดีต กับปัจจุบันนี่มีอะไรแตกต่างกัน เหมือนกันทั้งนั้นไม่มีอะไรแตกต่างกัน แต่ว่าเกิดก็เกิดที่แห่งเดียวกัน เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มาแก่มาเก็บมาตายเหมือนเหมือนกันทั้งนั้น แต่ว่าการพลัดพรากจากของรักก็เหมือนเหมือนกันพลัดพรากจากกันคำว่าความทุกข์ใจความเสียใจ ต่างๆก็เหมือนเหมือนกันทั้งนั้น นี่ลักษณะที่ว่าเป็นของเก่าเหล่านี้พระพุทธเจ้าสอนและสอนอีกเพื่อให้บุคคลในรู้เห็นสภาพเป็นจริงของสิ่งเหล่านี้เอง ให้จิตเกิดความสลดสังเวช ให้จิตเกิดความเบื่อหน่ายให้จิตเกิดความกลัว ทุกคนยังมองเห็นความจริงของความเป็นมาของการเกิดนั่นแหละ การเกิดในอดีตกับยุคปัจจุบันเนี่ยอะไรแตกต่างกันไม่แตกต่างกัน คนที่เกิดในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นใครก็เป็นเราเนี่ยแหละคนหนึ่ง เคยเกิดเคยตายมาหลายกับหลายกันนับไม่ถ้วนประมวลไม่จบ จนลอยตามกระแสมาจนถึงปัจจุบัน ท่านเราจึงว่าต้องเชื่อว่าเราเนี่ยเคยเกิดมาอย่างนี้ ก็เคยตายมาอย่างนี้ เราเคยมีเงินทองกองสมบัติมาแล้วหลายชาติหลายภพ เราเคยปล่อยทิ้งไปแล้วนับชาติไม่ได้ เกิดมาชาตินี้เราก็จะ มีเงินทองกองสมบัติพอใช้พอจ่ายพออาศัย แต่ก็ไม่นานนักเราก็ต้องปล่อยสมบัติที่มีอยู่ทั้งหมดนี้ไปเหมือนกันกับชาติที่ผ่านมา ในเรื่องปัญญาเราคิดทบทวนในอดีตจนถึงปัจจุบัน เมื่อข้างหน้าเราจะคิดทบทวนในข้างหน้าว่า อนาคตยังไม่มาถึง ก็ตาม แต่เมื่อเรา มีจิตใจที่วนเวียนอยู่ตามกระแสโลกนี้อยู่ การเกิดในอนาคตกับชาติปัจจุบันเหมือนกันไหมเหมือนกันทั้งนั้นไม่มีการแตกต่างกันอย่างไร เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็มาแก่มาเจ็บมาตายมาพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น นี่เรียกว่าความจริงของธรรมชาติของโลก มันเป็นธรรมะเป็นของเก่า ขอให้เราได้เข้าใจเหตุผลสิ่งเหล่านี้นำไปคิดบ่อยๆตรึกตรองบ่อยๆให้เห็นโทษในการเกิดเห็นโทษในการแก่เห็นโทษในการเจ็บเห็นโทษในการตาย ว่าเกิดมาแล้วเรามีอะไรเป็นของของเราบ้าง เรามีความมุ่งหวังปรารถนาเอาอะไรกับโลกอันนี้ มันต้อง ดูโลกให้มันรอบคอบทุกด้านไป บุคคลที่จะหนีจากโลกจากสงสาร จำเป็นก็ต้องมารู้โลกให้มันชัดเจน เราเคยหลงโลกอย่างไร อยู่อย่างไรต้องให้เข้าใจอย่างนั้น ในที่สุดพระพุทธเจ้าว่า อนัตตาเป็นยังไง อนัตตาของศูนย์เปล่า ไม่มีสิ่งใดเป็นของของเรา ถ้าเรามีปัญญาความรู้รอบว่าทุกอย่างไม่มีอะไรเป็นของของเราแล้วอย่างนี้ เราก็จะความละอาใจว่า เราจะเกิดมาทำไม โลกอันนี้ เพราะไม่มีอะไรเป็นของของเรานี่ เหมือนกับเราที่ไปหาปลา ในห้วยในหนอง เมื่อเราไปแต่ละวันแต่ละวันน่ะไม่ได้ปลาสักตัวหนึ่ง จะไป หาอย่างไรก็ไม่มีปลาแล้วก็ คนนั้นจะไปหาปลาได้ไหมที่เขาก็เบื่อเหมือนกันจะไปทำไมนักหนาไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย เหนื่อยเปล่าๆหาทั้งวันก็ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเหนื่อยเปล่าๆ สำหรับว่าคนคนนั้นจะไม่ไปหาปลาหนองนั้นห้วยนั้นเลย อันนี้ก็เหมือนกัน การที่เรามาเกิดในโลกนี้ถ้าเราพิจารณาให้รอบคอบทั้งหมดแล้วว่าการเกิดมาแล้วเนี่ยไม่มีอะไรเป็นของของเรา คนนั้นก็จะมีความรู้แจ้งเห็นจริงว่าถ้าไม่มีอะไรเป็นของของเราจะมาเกิดทำไม มันจะเบื่อในการเกิด คือการเกิดอะ ความทุกข์มันมาก คือทุกข์ตามสิ่งไม่มีอะไรเป็นของของเรานั่นเอง นี่นะคนที่จะเบื่อหน่ายความเกิดมันต้องเห็นของสิ่งไม่มีอะไรเป็นของของเราเหล่านี้ มีการใช้ปัญญาความพิจารณาให้รอบคอบทุกๆด้าน เราจะมีความตั้งใจว่าจะมากอบโกยเอาวัตถุสมบัติในโลกเนี่ยเป็นสมบัติของเราเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ อย่างมากก็เป็นเพียงว่าวัตถุสมบัติที่มีอยู่ในโลกนี้เป็นเพียงว่าอาศัยชั่วคราว ในช่วงที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นเอง ถ้าเราตายไปแล้วล่ะวัตถุสมบัติ วางกับโลกนี้ไปทิ้งจาก สมบัตินี้ไปเสีย ไม่มีใครจะเอาติดตามไปได้เลย อันนี้คือการใช้ปัญญาพิจารณา ให้จิตใจเรามีการรู้เห็นสิ่งเหล่านี้มันจะผ่อนคลายไปเอง นั่นคือความยึดมั่นถือมั่นต่างๆว่าอันนี้เป็นของของเรามันจะถอนตัวทันที มันเห็นชัดแล้วว่ามีอะไรเป็นของของเราเนี่ย นี่ขอให้เรา ใช้ปัญญาพิจารณาให้รอบคอบในทุกๆด้าน อย่าไปอาศัยครูบาอาจารย์อธิบายให้ฟังมัน อธิบายให้ฟังได้หรอกถ้าว่าเราปัญญาไม่มีแล้วล่ะ ถึงจะอธิบายให้ฟังก็เท่านั้นเอง ทุกอย่างก็ต้องพึ่งตัวเองว่าตนแลเป็นที่พึ่งของตน ต้องพึ่งความสามารถของเราพึ่งสติของเราพึ่งปัญญาของเราพึ่งความฉลาดของเรา ถ้าคนไม่มีปัญญาความฉลาดไม่ฝึกปัญญาความฉลาดไปแล้วเนี่ยถึงจะฟังเทศไปร้อยครั้งพันครั้งก็ ประโยชน์น้อยเต็มที ก็เหมือนกับน้ำฝน ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าอากาศ เมื่อตกลงมาแล้วถ้าบุคคลนั้นไม่มีที่รองรับไม่มีถังไม่มีกระทะ อะไรต่างๆตุ่มไหไม่มี มันตกแล้วก็หนีไปจะหายจาก พื้นดินไปเสียตอนนี้เป็นต้น โอกาสที่จะเอาน้ำฝนมาใช้ต่อไปก็ไม่ได้ เพราะเราไม่มีที่เก็บน้ำฝนไว้นั่นเอง อันนี้ฉันใด เรื่องเราฟังธรรมะ เราฟังได้ แต่ไม่มีที่เก็บธรรมะของท่าน ธรรมะก็หายไปซะเรียกว่าสัญญาความจำก็เสื่อมไปเสื่อมไปจำอะไรก็ไม่ได้ ถ้าเทศ มาฟังเทศจากวันนี้ไป เมื่อฟังเทศไปแล้วนะก็ไม่กี่ชั่วโมงละไม่กี่วันนะ วันนึกไม่ได้ว่าเอ๊ะวันนั้นท่านหลวงพ่อเทศเรื่องอะไรนะ จำไม่ได้เลย จะหาธรรมะแต่ละข้อแต่ละบทมาพิจารณาธรรมะก็พิจารณาไม่ได้เพราะจำไม่ได้ นั้นเรื่องการฟังธรรมะก็ต้องมีที่เก็บธรรม เราก็ต้องอาศัยปัญญาของเราเองเป็นที่ล้อมธรรมะเอาไว้ พยายามฝึกฝนบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆนั่น ความเคยชินในการพิจารณาธรรมะมันจะแฝงตัวขึ้นมาฉลาดขึ้นมาฉลาดขึ้นมาเรื่อยๆการฟังธรรมะจะฟังทีหนึ่งทีเดียวมันไม่ได้ผลก็ต้องฟังสองครั้งสามครั้งไป เมื่อฟังไปก็ต้องไป อบรมตัวเองฝึกฝนตัวเอง ให้จิตเรามีความรู้เห็นสภาพเป็นจริงของโลกของสงสารของธรรมะ เดี๋ยวนี้ธรรมะกับโลกมันเรื่องเดียวกัน มันอยู่ด้วยกัน มันแยกกันนี่ไม่ได้ เพราะอะไรเพราะปัญญาเรายังไม่มีความฉลาดจะแยกออกไป นี่ขอให้เราเป็นผู้นักสังเกตนักวิจัยนักวิเคราะห์ต้องพิจารณาอยู่บ่อยๆคนไหนฝึกคิดฝึกตรองบ่อยๆคนนั้นจะมีความเฉียบแหลมเกิดขึ้นที่ใจ มีความฉลาดเกิดขึ้นที่ใจ เมื่อใจเรามีความฉลาดเฉียบแหลมแล้วเนี่ยการพิจารณาธรรมะบทไหนกันเนี่ยจะเกิดความแยบคายได้ง่าย หายความสงสัยได้ง่าย ถ้าเราไม่มีความฉลาดในใจตัวเองแล้วนะถึงจะฟังธรรมะครูบาอาจารย์รู้ หลายชั้นหลายข้อก็ตาม แต่ความแยบคายไม่มี แต่ความรู้ต่างๆกับความแยบคายเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ท่านต้องฝึกให้จิตมีความฉลาดก่อน คือความแยบคายก็แยบคายตามเหตุตามผล ต้องพยายามเปรียบเทียบ ในสิ่งต่างๆในสังขารร่างกายของเราแต่ว่าธาตุสี่ก็ดีขันธ์ห้าก็ดี ต้องมีการเปรียบเทียบ การเทียบเคียงดูว่าสังขารเราส่วนนี้เทียบกับโลกมีอะไรบ้าง มันโลกกับธรรมมันเรื่องเดียวกันตัวอย่างตัวเราทั้งหมดก็เป็นโลกทั้งหมดนั่นแหละก็เป็นธรรมทั้งหมดอยู่นั่นเอง มันขึ้นอยู่กับว่า ปัญญาของเราจะแยกแยะไปเท่านั้นแหละ ถ้าคิดไปเรื่องของโลกเป็นธาตุก็เป็นธาตุทั้งหมด นี่เรื่องของธรรมกับโลกมันอยู่ด้วยกันอย่างนี้ เหมือนกับว่ามะพร้าวลูกเดียวนั่นแหละ มันมีน้ำมันมะพร้าวที่ใสๆละเอียดก็มีอยู่ที่นั่น แต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นอย่างนั้นได้ เราก็จะมากลั่นกรอง เอาน้ำกะทิมาต้มมาเคี่ยวเข้าไป ในสุดท้ายก็มีน้ำมันเกิดขึ้นในที่นั้น นี่ก็เหมือนกันธรรมะที่เราจะฝึกฝนอบรมกันทุกวันเนี่ย ต้องมาเคี่ยวกันด้วยปัญญา พิจารณาด้วยปัญญา เนี่ยเป็นตบะธรรมอย่างหนึ่ง คือเคี่ยวลงไปพิจารณาลงไป จนเกิดธรรมะตัวจริงคืน ความจริงเกิดขึ้นกับใจตัวเองนั่นแหละแต่ว่าเป็นธรรมะล้วนๆ เนี่ยปัญญามันเป็นมาอย่างนี้มันขึ้นมาจาก การพิจารณาธรรม ด้วยเหตุด้วยผล ธรรมเป็นของจริงที่จะปรากฏกับตัวเองก็อย่างนี้เอง นี่ขอให้เราทั้งหลายได้นำไปคิดไปปฏิบัติ สิ่งใดยังไม่เข้าใจ ก็มาถาม ให้เกิด แนวทางที่เป็นไปได้ว่าความถูกต้องมันอยู่ที่นี่ นี่มี คณะ ศรัทธาพวกเรามาจากกรุงเทพ เราจะรีบกลับ ไปกรุงเทพตามเดิมต้องให้อุบายธรรมะแค่นี้ก่อน ทีหลังจึงว่ากันใหม่ เอาแค่นี้ก่อนนะ ไม่มากๆเนี่ยก็ต้องอาศัย ปัญญา สอบฟันกันหลายครั้งหลายหน กว่าจะขาดได้ จะไปพิจารณาครั้งเดียวหายไปไม่ได้ ฮะ ถูกไม่ถูกกับหลักความจริงมันมีเป็นทุกข์อ่ะคำว่าทุกข์ก็ไม่มีใครหรอก หลักความจริงมันก็ว่าน้ำแข็ง ถ้าระบายน้ำแข็งใครจะว่าร้อนมีไหม เขาไม่ร้อนไม่ได้เย็นทั้งนั้นแหละแต่ของจริงเป็นอย่างนั้น ทำไมจะไม่รู้จักมันถูกอ่ะ ตัวอย่างพริกเนี่ย เรากินลงไปแต่ละลูกแต่ละเม็ดลงไปมันไม่หวานอ่ะมีแต่เผ็ดตรงเดียวเนี่ย แต่มันถูกไปอย่างนั้น มันมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ความทุกข์เราจะไปว่าสุขได้ยังไง ทุกข์ไปทุกข์ตลอดวันนั่นแหละ ตัวอย่างไอ้ผัวด่า ตีหัวปุ้งลงไปจะมาสุขได้ยังไงมันต้องเก็บมันต้องทุกข์แหละ นี่ของจริงไปยังไง
คือถ้าเรารู้ว่ามันถูกทางเราจะมีความรู้สึกว่าเย็นพิจารณานี่มันถูกทางมันตรง
มันขยันหมั่นเพียรไปละ มีความทุกข์ต่างๆมันมีทั่วไปทั้งเราทั้งเขา เห็นทุกข์ที่มีอยู่ในตัวเรานั่นแหละ หรือคนอื่นมีความทุกข์เราก็ดูได้ เรียกว่าเป็นพยานหลักฐานเราอีกขั้นหนึ่งว่าคนเราเกิดมามีคนไหนบ้างที่มีความสุข จริงๆมีไหมไม่มี